มาสุงฮะบีดอเป็นแนห่งลายตรงตักการในวันที่สิบสองือนพนเจ็ดปีคริสต์องหิงสาวสามค่ะเผ้าคามาอลองจุงยิบกองโคเขียววันไทยถอยตีไรค่ะยาวประมาณยกีุดเสร็กำเดียวแล้วคอที่หนึ่งเขาไร่กันเผ้าคามา้ดยลองเมืองไทยวานแดงปีหนอนอะไร ตีเมืองไทยตีมิลองเลือกตั้งตีนังหลวงบองจึงนายกรัฐมนตรีเมื่อพุกในวันที่สิบสามสิบกว่าเวน่าอันนั้นเป็นการไทยลองการอันไตตีในตวัวตีในตัวยอย่างไรเมืองไทยในเปิ่นหิมกันเหตุการณ์ทื่จัด เมื่อดนังก้าวไกลลายๆก็เลยพูดจักว่าเป็นก้นหนุ่มกำบ้านังึ้นบ้าจ่อยกันทิ้งจ่อยกันยิบจ่อยกันกลับก้นหนุ่มดังนังแหล่ดังหลายเมยืองไทยปีหนองไทยก็เลยพูดดิการบ้านการเมืองแต่ด้เรียกไ่กเธอที่จะขึ้นอยอะมาสูงขึ้นจังเป็นลุงฟ้านั่น กวนหนุ่มหลูกอ่นเฮ็ดอ่อนสร้างลูกคัดใจลูกพ่อมเมื่อก้าวไกลเขาก็เอาภูมิปีเนี่ยลูกอ่อนอันมีอายุวา่าสักสั่งสามสิบห้าเจนหนพอวันตั้งหน้าพวันหูะไนคิดกว่ากวนหนุ่มเจากขึ้นมาเตียนตีเสิยเยเฮ็ดการเฮ็ดสาหางของไล่กำสสบในะ ปฏิการเรืองก้าวไกลคนดีกัดเขียนนุ่งเหลียนภาษาอังกฤษนำทนเย่าก่อวนหนุ่มนักพิลาเดหันก็หลายเน่เบอือนนักไอติมไอติมได้เป็นคนดีทางลีหน้าตาลีก็หนึ่งก็เลยว่ายังเปลี่ยนร้านอักพิ์อันเหตุการณ์อย่างไพรรคประชาธิป,ปัตย์กุยกาด,ด้างหน้า เล่ล้านปลายบนกอ่อปืนกันอยู่ก็ปาปี์พอํามาตัวนั่มกดตั้งเขียงในอ่ำง่ายๆเอออันนี้คไนไทยหลวัดไทยตีเลยเขียนหูตีมีตีเนี่ยตีเดาเซลปีดน่อดอะไรอิริยการแคระว่ายามเดียวเนี่ยพิธ,ธาไดา้เข้าแค่เขง่งในรโตสภาพสีอะไมา เป็นอาจริยะในด้านการเมืงองอายุสัก42ปีเมืองไทยเป็นห้องว่าคนหนุ่มปุงจากห่างนี้เราเลียกกูจิกูลองเอาไว้กูให้ใครมาเตรียมเรื่งไหนอีกนึงว่าเมืองเบอร์ได้บ่ร์ขิมกันเล่นการเมืองจอยการเมืองเกลิตป,ปัญหาในด้านการเมือง อันแล้วดีอ่ำขึ้นจังอันแล้วดีไปเป้งเปลื่นใน้ดงฟ้าก่อนดังปาดีขึ้นมาแค่เขียงเสียแต่เรียกลายไร่ีไหนไตอํำคัดใจดีไหนเฮาที่หันไ้ก็เบยสองมาเนี่ยอายุสากสิบสองตีย้อนลงมาสี่สิบสองปีพ่อเปลี่ยนไตเนาะ าหาสื่อมัับปหน้าผมจะได้การคิจง,งจ้องต่อไปเอออันไหนให้สังหลาย้อนเบอรว่าสารสิบปดเนีเจ้าเก,ก่าเท่าอะหลวงพอเป็ยนใตเนี่ยปสิสเบเอ็ดสี่สิบสองเมือนอนหร่ที่ท่าเนี่ยพอเป็นคนเมืองไต้เนี่ยิงจ้องอ่ะนอนจ้องอ่ะเท่านล้ว่ะทำไมาได้คนเท่าเมืองไหนเป็นห้องคนหนุ่มอ่ะเปิดห้องคนเท่า คนนั้นเนียอายุอาสาอันเป็นห้องเท่านั้นเจ็ดสิบเปียสิบตีในปอทามาตัวเเนี่ยไปวนไต้เลยไปวันปืนปืนทิ้งมือเลยเข้าเหยียดการมือเนี่มันกว่ากันไกเลปพอเปลี่ยนดางยิงจึงไห้อายุอสาสาวไปห้าสามสิบทาหูหีือางงามสิเลยหนุ่มเขาอยู่นในกันในจองในก็มีเอาไว้ กาะไหนเมืองปืนก็มีอยู่เมืองเขาก็มีอยู่คุยกันเงาไลยเหมือนนัง่งเหมือนอหไเง,งาไล่ปืนเลยเงาไลยเขาเลยมันเหมือนกันเข่าเลยอยู่ในพระว่าจาาปานลูกพื้นอยู่ในพระว่าจาปา,จาปานบีโหลอะไรมีจือคือนน้ำโขนหลับโกลกเทวเปิงเหมือนจื่อไรยอดเป็นเจ้าของแผ่นดินเนี่ยปีนองง่อตั้งหลายคุยกันยอว่าปิงหยาตั้งหูป,ป้วันลองเจียนจาเข่าเาลยเปืนมันปืนกัน เตรียมสีปืนเนี่ยเสียงไปเมืองเดียวกะเข้าวุ่นมันปึ๊ดเข้าวุ่นด่าดูเข้าๆนั้นก็วุ่นด่ดในวานดังสิ่งวุ่นด่ดในเมืองดังสิ่งจึงนั้นอีู่เออพี่ดอวเข้าวุ่นด้วยเฮ็ดสังเลเข้าเหมือนปืนเนี่ยเข้าอำนวยด้วยกันด้วยว่าคนหนุ่มเข้าคาวันเมื่อได้เป็นเช่นนี้จองเมืองหนังด้สิงคโปร์ว่ากุริยา จำตัวเข้าคาดีสุดในเมืองไทยปาติก้าวไกลกูบริหารผู้ดีบา้าอายุสักสี่สิบปายในกุนหนุ่มจืเสียงวิลังเปิ้ลจ่อยกันเสไมังต่อสู้เฮียกันไตปลายวันลีปินไว้ความไต้เพลงความนี้ในกอข้องเอาไว้เฮียสังเวยไต่าะในกอายุสามสิบปาสี่สิบเอ๋ยเสียไดสังเวยห้องกนเ่าวปีหนอุบุนเลย เออไปเจอกางควนที่รู้อะเฮียสาวไรวาจังนั้นธรรมดาปลาลาเทพบดีนเนรจอมจิงของอเมริกันโจไว้เด้อายุการงฮนเปดสิบปีเอออันนั้นเดี๋ยวเขายอมภาพว่ามีอายุการศกษสูงขึ้นกุ้ยอย่าไปลืม,มว่ากอนเมืองอเมริกันอันนี้หูหนับสามปากล้า,ลานไปเป็นเลือขึ้นมาก เลิกโจ้ไปเด่นขึ้นมาเป็นคูน้ำปืนหยุ่ย้ำนับวถือว่าก้นออกน็อนอะไรหักจือจัดหักเลี่นดินหักคือก้นอเมริกันอ่องปีมากก็อะไรเปลี่ยนธรรมดาปีด้เท่าไร่ันใจแค่เขียนอยู่ว่าอ่องปีกว่าสี่ปีในคูบอลหรือคูดีเวกา้าเมื่ออเมริกันเขาเปืนกันดำบางไว้เปลี่ยนอะไรแปดปี จุ๊บไปเดีนยังหลาดวาตีลุงแค่แข่งแข่งตาสีปีอ่าอันท<ม>้ายคำว่าสองสมยัยวาระหนึ่งของรัฐบาลเปิดปันสีนป่ปีก็ไม่จุ๊บไปเดีน,นอ่านลายเปียกปีอายุสักเปียกชีวิตปีปีน้องกุบัเทียนอะไรพอเปลี่ยนใจแล้วใจอะไรพอายสักเจียนชีพเนี่ยกว่าอยู่ดีแลยนะ อาชาหกสิบไปอยู่ที่แล้วต่างหูเออน้ำใจลุกพื้นน้ำใจหัทฐานน้ำใจหักการเมืองอะไรต่ำเพราะมีเทียงหูกว่าน่ะไายลทหไฮดอกเข้าปัจเจกเราจริงเราหูหะกวนเท้าเขาค่ะเจ็ดสิบเปีดสิบปีนออะไรเกวี้ยวนทองมรีกันไห่เบื่อฮักเจอจ่าเสล็อ่อนผู้เหตุการณ์เออเข้าขาก่อนก่อนนั้นและอันนั้นได้ไหวกันหนึ่งกุ้ยกับสัตถูเข้าขากิสุดในเมืองนั่ง เตียมนึงหนึ่งมึงไกลว่าพักเก้าวไกลมีคนหนุ่มมันเลี้ยเชียวกัดเขียนตรงเรี่ยนนักการมืองเข้ามาจอยกันวันแรกในวิดีโอค่ะเด้หันว่าพักอนาคตใหม่ญาลุมเต็ต,ตาตาจีจำนี้ว่าพิษไล่เฮป่าตีในกึศยุอันเมืองไทยหาว่ายุพักจองเขายอมฮะเขายอม เช็ดได้ตอสูเต้วันหนึ่งตึนเดียวป้เปิ้ลมียังงาน่สรกวนหนุ่มเมื่อไรเปิ้ลยอมังง่ายๆต่้งมากไงก้าวไกลจะอ่องป้ฮะเออพี่น้องเ้างวนได้บ่าหลอนห้องเย็นยาอก็คนมีอายุสักรนดับปานหม้อย่างอยู่เจ้าันเข้าถึงโซเชียลมีเดียเลยผู้ร้องว่าเพียนนเขา้าเราได้เลียไอ่ะ ดูไรปีที่ไันดูไรปีที่ทไหนอ่ะเปืนกอดตอดแคบกลางสายันตั้งนนำไม่ละลายอ่อ,องเป๊ะไล่ที่หนึ่งนายปฏิการเมือนันเสียงไหลในเมืองไทยปีน้องอยู่เมืองไทยหู้ลีหูห้กู้ก้ยลองไหว่าเพื่อนเอากุ้นหนุ่มขึ้นมาเลียนกลางเมืองอเออไตเฮาเนี่ยอยู่ดีรายการพยอนฝักไ,ว,ไว้อีกหนึ่งว่าปอเข้าคากลุ่มว่าหรูอเฮ็ดนายขาวไว้อ่ะ เจตาเจ้าเก็เล่นในมาพันลี้โจแถวายแล้งตั้งก็สามสิบสี่ชิบะหลัวฮามังหน้าไว้ก็ึ้นจ้องเลยเออใจอยู่ตาตูเก่าเมียนอยู่อัไรเข้าคาผรมาวิกาอีที่ไรกันคนาดว่าเปิรนเลยเข้าเข้าเลยเปิรนเงินมันเปิรนกันดีเลยห่อมเหมือนเปิรนเปิร์นเหมือนเข้าเปิรอีสังเอเกิดมาเป็นเพราะว่าคนจัดถึงได้ ทิไลเฮ็ดีสัง่งดาเพียมยีตะวันเมืองเอ้จันสูงสุดของโกนเอ้ให้เปียกนึ่งกันดีแนวเอาไว้เออการันกุยดองเนี่ปีดอโหป,ปันเท่างหลาไเปิน้นเช็ดกันเฮาเฮ็ดกันเปิลบ้วนเฮาบ้วนเปิ้ลกันดีหลายเลยก้นหนังกันในอกขอกที่หนึ่งสืบเช่นไรข้อาม์มตุโข้อที่สอง มาอบรองจุญยิกองวางให้เ s p p ปานนตีมือสูงสิงได้อในจุดเต็มไล่ถอยยากกถอนออกลายค่ะถามว่ามือมั่นห้าใจรังเกาปีนอ่าัังลายปีเขาถอยนั่นเขาถอยเหมือนหนังผายจ้ามี วันตอ,นนอ,อนหน้ามัง,ออง,งมเจไรเนีนเเยนนน่ยถอยอ่ะโปอกกรหนึ่งอ่ำถอยสิ่งยังมายอบขึ้นนาอกกุ้งกอนะไรนี้ติดดองกันกุ้ยอะถอยปอกกรมสองถอยสิ่งเฮียสังเวยผู่เตียตัวใน่นอนที่ในเอาไว้ย้อนมามานมาอยู่ในวัดมานมาอยู่ในอึอ มันมาห้องคนมืองจูบก,กันอย่าก่อสารางทำเลียงลับนี้วะอาจุ้อยากมีนมาตั้มประตูเข้าคามาอยู่ไว้ยตีในในคนเมืองอำ่ำหลมไม่ใจเดียวหูลุมตุ้มป่านเดินอะไรเขาละคนมึงกันมันสารางหนี้คนมึงกันคนเมึงสบ,บายเหรอจูองมาจูงคานะ้าเนี่ย ตีมันเข้ามาอยู่นั่งเออวันตอกหน้ามังจอมเสียนดาสายตางเอาผมรวมต้มบันเข้าคาก้นวันก้นมือได้กว่าให้กว่าสวนกว่าให้กว่าหน้ากว่าไม้เหตุการณ์ที่นี่ก็อุ่นใจอีนึงเออเอาผู่เอาโมนเอาช่วยยาที่ตีช้ำไปวันไหนเอ้าก้นเมืองปีนอดนั่นแหละมังก็ได้ตีอยู่ดั่งกุ้งหลงกุ้งจงเออวันตอกหน้ามังหายใจดีไรค่ะ จองมันใจเตะห่าเนี่ยปีน้องเขามีปีมีน้องมีเจอมีเคยทำเลยเฮสังเลยมือโคเขียวอยู่โคเขียวเปลีนสิ้อได้เฮสังเลยกวนไตช้ำจมไหนเฮสังเลยมันมาเย่าเฮควยกาคนเมืองสมาจมมาจมเอาของเอามุนอาจุยยาที่ที่ว่าหวานบ้าหูลมด้วยถึงเฮาคาตีวันดอกหน้าบางใช่ไหม เฮสังคนเมืองทำลาดความพอมไหน,อนอไมันปิ่นผลไว้ปีนอกอะหลายมันบองว่าเมื่อปฏิเมือสูงที่ได้เขามานั่นเข้ามาเอาผมรวมต้มปันทาเข้ามายากสภาวะนั้นก็ยากรองอยู่เรากินของคนเมาืานคนเมืองท่าเข้าสมิตรใต้หนักกันคนเมืองสมบัเอา,าเข้าสมบัตอามา เออียาไมซึ่งมันนับว่าป้องจู้ซึก่งเข,เขียวจ้าหในเขาเด่นปันเขามาเท่ยง้าวคนเมืองเขาบอกกีจู้เยอะนะ zoom ลำเขาเข้ามา,า,าไหออะไรมันหลงา่าปีนองปอบิดที่ไหนเด็อ่านแล้วเราอาเจยาญไดนเท่เข้าเลยมีปางดลกตังมากเล สูดอดแคบการใส่บรรณาสุยาที่ดีไงใครนั่มเขาหรือเฮ็ดปันใครไพ่เนี่ยเขาหีืโตเข้ามากันรองหูรวมห้าเสนาใช้าด้จริงหรเขาหรือคืนบันป้เลือดดำมาในสูดอดแคบการใส่บรรณาสุยาด้วยแหละจุ่มยึดกองกลางด้ยเข้ามาบันด้องใจเข้ามาเฮ็ดอีสังหรือสูดเนี่ยสูดก็ทันอย่านั้นแหะสูมได้อยู่ได้ชอบได้กูเนี่ยป้อสุยาช่างมันใช่ไหมเด็กในดังการเบื้องเนี่ยเขาสูด บริลลานว่นน้มันไขาว่าการใไหน,ย,น,ย,นยคำพ้องด็ใจเล็กใยใจนวดใจจกซึ่งเหมือนได้มีเอาไว้ปีนอกหูป,ปันเทียร่างหลายเออมันเปลี่ยนกว่าซึ่งไหนยอว,วันบมดห้ดีอ้างเตี้ยดีอา้อางทุนนะมานมาอยู่ไววอ่ะอมีดาหอยลงทอมมาไลยดีมากผมลงก้นมึงก็เดมียวลง มันเรียนเกมที่อย่างนี้โคเขียวเรียนลอกไหลได้ว่าเห็นกันเลยกลัวกับคนเมืองในสมบะมันเปลี่ยนทีปืนเออย่ามเดียวในโกวะป่าดีเมือสูงดับซีดใจเฮาค่ะม่วนมีเลยรู้ว่ายางพิดเจือหรือแอไปพิดลอกไหลเฮ็ดสังเละคนเมืองสมบะจุ่มอาจุยาอาคนยาดตีมาเอาผมลมต้องบัตรเอื่องวันต่อหน้ามา ผ่ายจานวิ่งไลคข่าปอขามาด้วยเนี่ยโค้ชเขียวหนึ่งก็มานหนึ่งก็ห้องคนเมืองในหมู่บ้านออกมาตรวจเช็คกลางใจว่าตีเอามาลน้เดี๋ยวโค้ชเ,เขียวอะอยู่ที่ไร่การได้อยู่ยมามาเปิเดรตรวจเช็คกลางใจเลยอยู่ผายมากหมดเลยปอขามาด้วยเงาลายดีบานดอกหน้าบ้างผ่ายจานวิ่งไล่ข่าววันนั้ได้เป็นสิบหลันปีดอนอะไร เออเขาเปนสิบไต้แนะ่เขามเอาผมลมมันเขาไรห้ามจอวเอียมเขาไรห้ามต้วทิ้งเขาไรห้าหนนมเฮนะสนนนันเก้นมือดิจังเหรเฮสันเก้นมือฮัก้นมืองก่านันเฮียงมาลแล้วเนะี่ยเออหรีอ้าไม่ลายมันลงเยีเ่ยวมียวไหการซิกอขาซุมการมืองก่อนาซุมการลงมรนตัหนน ปาดีมือสูงสีได้เฮาข่าเป็ีนอันสุงม,มีอย่างเรียกเฮาไรฮะเขา้ามไรฮหรือสีลูส้มข่อยกุ่นฟังปาดีอะไรผีๆเข้าติไ้วุ่นดีเนี่ยหกสิบเจ็ดสบปีไปเป็นยิบเมืองมาโคของสภาวะเมืองเฮาเป็นโตต่ามมาสอนมืองใต้เฮาเป็นเอามืองหินมีเป็น กุนเทวกุนขีกุนอวันนาเปิุนอาว่าหงรุมตูมปันสวะกุนหออาจุยาเขาจะนั่นปันเขามาที่ห้ากุนเมืองใคร่หังพอถึงมาวันดึกังเนี่ก็ตเขีบกลางเสวบอาจุยาี่ยาไมาเฮ็ดปันเกัอ้าวสิบใจไหลหายไหลอันมาย้อนขวัญไอ้ย้อนกินข้าวสารนั่งวเฮ้ปอบีนั้นไเปนซุมหลายหลานไเมีนเนี่ย ปีนออกดังไรงาไลมันเปลี่ยนกว่าเส้นนั้นทีเออซึกมันดังนั้นดังไลเขาลาว่าโคเขียวตืงนเดียเลยเอาหนำติงเขียดเห,หลียงเขียงเมื่อวันตั้งในเขาลาตดดีวันป่างลองกาเนี่ยํำตองหอยด้างองตอง มาเรียนมาอยู่ว้านปางกว่ากว่ามาๆมันใจเส๊งหนะ่อตีเบียงไรคาสมินดำติงอ่านลูกด่งมือกึงเสียมาดังเวิยงผายออกวิยงข้อเขียวได้ไรค,คามเตียงนะเออคามเตี้ยเลยก็ฮะนะผายจ้าวเวียงเนี่ยผมเลยก่อคามเตีย้ยเมาอยู่ที่ลาลาเลยเขามาอยู่ที่น้ำปอปกปางช่สิบสีนั่น มาอยู่ดังมาเกาะโฮมิวานซ่างวานทีหิมเขียบตังตาตีบีดังตา,าเสียงหนึ่งลูกลตีไร้ขาดอะไรเบียนมาดังเมืองสู่เมืองหอววนอเนื่อวานซ่างไม่ได้โคเขียวติมเสียงหมดอ่ะยอดสลามันได้ถอยไผ่าจานวิ่งเสียเลย้ามนำเตียงมาอยู่น้องออกบางกอกมีลูกมีเมียเอาถมาเลยคนเมืองนะ้าพูนดีละ เออซื้ไปกับปานยามเดียวเนเลยจีจาไว้ใหวางหรือว่าป้าลูกป,ป้าเม่เป็นภุงเป็นวนัดอ่าไมาอยู่ในวันนั้นนะมานดีลิบกําอิดกําอิดกําอิดฮ่าใ่้ดอมือถึงวางไห้หา้าอับนั้นก็ปฏิมาสูงสินไดับสินไตเอาขาตปีมาตั้งเครื่องหลวงแผ่ออกน้ำเตียงหยีงามๆป้อมมันจะถอย,ถอย่อะไรก็้มังเตียงวะเมือ่อไรได้ก็ไปเคยเดีเขาไง Một lần hết tí màn đẹp hụt Ơ, anh này có lý ám mại Bị đỏ lăng Quê cả, bà đi mới xuống tay, xin tay, tập xuống xin và hòa khải Quả dù tí lỡ là đeo vàng, cái có xong tí ham nè Tí lỡ Văn mặt có hồ mì Ở ngoan xác Năm bọc bằng chông, ở hai xe Tí ham á ย้อนสังละก้นเบืองเนี่ยขามได้นรองขี่เน็ตติดติ่งในรองเขาวันออกวันลองกว่าให้กว่าหน้ากว่าส่วนกว่ามาสิแม่ฮะนะกว่าเน้อวิ่งกวยยังไหลเอาจุ่มเอาไวถ้ถกขำสิกว่าเที่ยงรุ่ก่อนก้นเบืงองก่อนกันไปพนักวิ่งไล่ขาดังนั้นในดังหลายเอาไว้วางมนนั้นปาร์ตีเอสพีพีโคเขียวเข้าค้าง กว่าอยู่ที่แล้วในกนาเมืองแค่ห้ามดีนะอะไรเนีจังกันให้ลาเต้มจะกุยกักลองเปลีป่ยนได้พื้นดีปาริเมาสสงที่ได้เข้าคา่าดียอม่า,าเออใจนัานั้นเสียนปายเมืองวานะพามาอยู่ได้ด้วยเลยว่านมากาภูมิไดีหรือไรหลังคาไม่ออกวันกันป้า่น้ำปอกฝังจองคนเมืองข้างที่คนมีโบเข็ดขจชูหอามา เขาก็มาเหตให้มาเหตสวนไม่เหตด,หหดน่เดนนะเพราะอย่านั้นเขียวมาย้อนหลายรก็ไปเลเออ้สึกหานวังไทยก็ดีภูมิจ้ามังนก็อดีปองใจกุ้ยเพราอะลรข้อสัง่งกันหรือการัาน,น,าออน,นกุ้ยปีดอกนะไงเอออันนี้ก็ดีอางไม้อันหลังนี่ก็เปลีนเงาไลตีไล่ขัดลองที่เปลี่ยนกรรมสิ อันมาตออไปใคร่นี้พี่น้องเราอย่าลืมอยแชยร์บันไลกการอันให้ใครจะสูส้เจ้าพงหารเขาคาบาเลยหันไปเฮอปอนอเด็ผายจานวล่งไลคาเลยผายออกวิ่งไลคคาในมีรองหลักไลค์โกนานหนกกันฮท้เนยอนนะัเจ้าพงหารเขาคาผ่ายจานไลค์คานั่นเด็มันมาอยู่ไหวอะห้องคนมึงจู่กันเมันซับเรียงเนี่ยอําปันจุ้ม văn hay mà ở thiệp, khéo léo hùng lung mân xuơ, quân mi lòng bùn quá hay quá xuân, quá na quá ma Đang lại khiêng in yên, chú man má mà đuôi này, hey. Lại mân ở phố hàm, cả các học viên chú cháu chém hậu... quân, Đoài... À... Đoài quân ở thế gì, trói, chém quân ở thế ยาวก็ลองหมลงจ้อยยังอยู่เลยครับช้างชื่อว่าอ่ำจ้อยเอาดิ๊ิๆจุกดิ๊ิๆหีบดิดกๆเงี้ยดิดกๆอยู่ในรายการอะไรข่าวมาเลยวะนัาวานวันบอกบอกคุมีเลยมีก้นปันขา่าแสนใบมือเนละนี่ยนี่ยเวันน้ำปอกขวา,าขงชนะ้องก็เลยมีก้นเอาเขา่า สอบโฟนเขาไอ้สอบโทรศาัพท์เจี๊ยไรถามไรไล่การเสียบปลายหลวยจังเมืองใหญ,ญ่ปล่อยออกตีเมืองไทยเมี่เราดีเดียวมันลาดดีสังเระคูเขียวเขาละจริงเอออยู่ที่ไล่การก็เปลี่ยนก้นเดอาปืนตีไล่ขาเฮ็ดสังเละเตียงคู่ละปาริมือสูงได้เข้าขาเฮ็ดดีเฮ็ดท่ายตีอะไรจริงดี เงาลายดีลายขาเนี่ยน,นี่ร่างลางหพี่ีดองผูปันเฮงไว่บาดโคเขียวอยถอยไายจานิงไหลามาอยู่ล้กบนำเตีงมิงลายขาเย่ายาดีงามโหปากเต็มเปอร์เซ็นมันกะปีมีดองหลากหลายเช่นี้มาในลำมือถึงวันห้ห้าอ่านั้นก็ปาดีมือสูงสุดได้ถมยเท่ึบตัวาตาตาาตาดัดาเตายียง ว่าเ่าใหติว่าเส่นั่นที่ปีนาา้องเาติดตามรายกาันนั่นพอมีขับขึ้นดันไดีมาโพสต์ต่างอัพเดตที่ปีน้องเขาขาบนดาดน,นั้นได้มาสุ